ช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุลอบวางระเบิดในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องปิดกั้นจุดเกิดเหตุเพื่อเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดค่ะ หน่วยงานด้านความมั่นคงปิดกั้นถนนสาย สี่หนึ่งหกแปด บ้านบาตูตำบลปะลุกาสามเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุลอบวางระเบิดแต่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมพื้นที่และประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่องบรรจุเอาไว้ในถังดับเพลิงขนาด สี่ กิโลกรัมจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารนะคะเอาไปวางเอาไว้ริมถนนด้านหลังป้ายบอกทางเชื่อว่าหวังจะทำร้ายทหารพรานชุดลาดตระเวนที่เดินเท้าคอยดูแลความปลอดภัยซึ่งอยู่ห่างไปจากโรงเรียนปะลุกาสามเมาะเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นนะคะแต่วันนี้เป็นวันหยุดจึงไม่มีใครได้รับอันตราย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอความร่วมมือประชาชนหากใครพบเบาะแสหรือวัตถุต้องสงสัยขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะเนื่องจากในระยะนี้มีเหตุรุนแรงในจังหวัดนราธิวาสอยู่บ่อยครั้งค่ะ